สวัสดีครับ วันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัว Top นะฮะหรือว่าตัวล้อแม็กปี 2023 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ นี่โทรมาสอบถามเยอะมากนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สีเทาน้ำเงินนะฮะตอนนี้มีรถไหมนะฮะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจก็ add ไลน์นะฮะหรือว่าโทรเข้ามาได้นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะรวมทุกอย่างเลยนะครับสำหรับ Wave 125 ตัว Top ถ้าพร้อมแล้ว ลุย จุงกะสวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบเคเนียเด้อบาทเด้อสวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะวันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัว Top สีเทาน้ำเงินนะครับ เป็นสีที่ขายดีมากนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนี่โทรมาสอบถามนะเยอะมากนะครับ ว่าตอนนี้ราคาที่ร้านของผมนี่ขายรวมทุกอย่างอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Honda Wave 125 นะครับ ตัว Top นะหรือว่าตัวล้อแม็กปี 2023 นะร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่โทรมาสอบถามเยอะมากนะครับ ว่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่สนใจในราคาเงินสดก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ว่าเรื่องการขนส่งนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องออกเองนะฮะก็จะมีส่งทางไปรษณีย์ส่งทางรถไฟนะฮะส่งทางรถตู้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ของเรามีบริการจัดส่งนะครับ แต่ว่าราคานี้คือราคาเฉพาะตัวรถนะฮะแล้วก็รวมจดทะเบียนนะฮะยังไม่รวมราคาขนส่งนะครับ เพราะว่าแต่ละจังหวัดนี่ราคาส่งไม่เท่ากันนะครับ วันนี้มารีวิวก็จะเป็นตัวเวฟ125 สีเทาน้ำเงินนะฮะรีวิวตัวนี้ก็จะเป็นตัว 2023 นะเป็นสีที่ขายดีนะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือจ่ายแค่นี้นะเอารถไปขี่ได้เลยนะครับ รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็คู่มือนะฮะไม่เกิน 45 วันนะทางร้านของเราก็จะส่งตามไปทีหลังนะครับผมนะก็คือลูกค้าเอารถไปใช้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Top นะเป็นตัวล้อแม็กนะเนี่ยล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้าน สีดำด้านนะฮะปั๊มดิสสีเทานะครับ ตัวนี้ขนาดยางนี่ 70/90 นะขอบ 17 นิ้วนะครับสำหรับยางหน้านะครับ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ราคานี้คือราคาพร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ แต่ว่ายังไม่รวมประกันรถหายนะครับ ก็คือราคารวมจดทะเบียนตอนนี้อยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ ในส่วนของประกันรถหายก็ปีละ 950 บาทนะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัว Top ก็มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทขานะฮะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆก็โทรมาสอบถามว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ไหมตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกใหม่นะครับคนละตัวกับ 110 นะเพราะว่า 125 นี่แผ่นคลัตช์เขาจะ 4 แผ่นนะครับถ้า 110 นี่ 3 แผ่นนะฮะแล้วก็ขนาดลูกสูบของ 125 นี่ 50 มิลนะฮะส่วน 110 นี่ 47 มิลนะคนละตัวกันนะครับ เพราะว่าราคาก็ต่างกันอยู่ที่ 10,000 บาทนะฮะสำหรับ 110 ล้อแม็กกับ 125 ล้อแม็กนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะ ขนาดยางนอกหลังนี่ 80/90 นะขอบ 17 นิ้วนะฮะยางนอกใหญ่มากนะครับ ขนาด 2.75 นะครับล้อแม็กสีดำนะออกด้านๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบยางในอยู่นะครับ ยังไม่เป็นยางเรเดียนนะ ส่วนยางนอกก็ใช้ของ V Rubber นะฮะ แล้วก็เป็นโช้คคู่นะ สปริงโช้คก็จะเป็นสีเทานะครับนี่ฮะกันตกนี่จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบไมค์นะครับ ระบบไมค์นี่เป็นดิจิตอลนะฮะสำหรับ Wave 125 นะครับ ไมค์เขาทำมาสวยนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายนี่เป็น LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ก็คือ LED เฉพาะไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับสำหรับ Wave 125 นะครับ ส่วนคันนี้ก็รถผลิตวันที่ 11 ตุลานะ 2566 นะฮะนี่ฮะดูตรงนี้เลยนะครับ วันเดือนปีผลิตนะฮะดูที่บาร์โค้ดตัวนี้นะครับ เพราะว่า ในคู่มือจะไม่มีนะฮะในคู่มือจะมีแค่วันจดทะเบียนนะครับผมนะฮะ Wave 125 ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับเนี่ยก็จะเป็นระบบโซ่สเตอร์นะฮะใช้งานประหยัดน้ำมันมากนะครับ ใช้ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์วนนะฮะก็จะมีเกียร์1ถึงเกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับ1ถึง4นะฮะเหยียบไปข้างหน้านะครับ ถ้าจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะฮะฝาสูบก็จะมี ID แล้วก็ I เสียนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2 วาล์วนะครับ ก็จะมีวาล์ว ID กับวาล์ว I เสียนะครับ แล้วก็ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะ เป็นเครื่องยนต์ PGM-FI นะเป็นระบบหัวฉีดนะตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ รับประกันระบบหัวฉีดให้ 5 ปีนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะสำหรับราคานะครับผมนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆสอบถามมาเยอะนะครับ อันนี้คือราคาขายจริงนะฮะของเราขายรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับผมนะ ในส่วนของผ้าเบาะนี่ถ้าเป็นตัวสีเทาน้ำเงินนี่ผ้าเบาะจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ตัดสีดำนะครับผมนะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะเติมได้เลยนะครับผมนะ เนี่ยถังใหญ่มากนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะตอนนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะในส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ 56,500 นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะฮะแต่ว่าทางร้านเราขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่รวมประกันรถหายนะครับ ประกันรถหายนี่เพื่อนๆพี่ๆก็สามารถทำเพิ่มได้นะครับ ปีละ 950 บาทนะครับ 2 ปี 1,300 นะครับ ประกันรถหายเราไม่ได้บังคับนะ U-box ก็ใหญ่นะครับ U-box นี่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบนะฮะเนื้อสีนะฮะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินตัวนี้จะออกฟ้าๆนะฮะแต่ว่าจะโทนจะออกสีเงานะฮะส่วนสีเทานี่จะเป็นสีเทาออกด้านๆนะครับนี่ฮะล้อหน้าจะไม่มีสายไม้เหมือน110นะฮะสำหรับ Wave 125นะครับเพราะว่าเป็นระบบดิจิตอลนะครับผมนะ สีนี้ขายดีมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ก็จะมีสีเทาน้ำเงินนะฮะสีแดงเทาดำเทาแล้วก็สีขาวแดงนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดสตาร์ทมือกับรุ่นล้อแม็กนะครับรุ่นล้อซี่ลวดตอนนี้ราคาอยู่ที่ 55,530 บาทนะครับส่วนตัวล้อแม็กหรือว่าตัว Top ตัวนี้ก็อยู่ที่ 57,530 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับร้านของเราขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับเงินผ่อนก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะฮะทุกวันนี้ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อนะฮะหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะฮะเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะออกรถนะฮะก็สามารถดูคอมเมนต์นะฮะแล้วก็เอาราคาไปเทียบในเขตของพื้นที่เพื่อนๆพี่ๆได้นะครับที่ลงก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะไม่รู้ราคาก็สามารถเอาราคาที่ผมลงคลิปนี้ไปลงได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่ามี Honda ตัวใหม่สีใหม่เปิดตัวมานะฮะผมก็จะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ